profile มีปัญหาบางอย่างถูกใบเหลืองย้ำถูกใบเหลืองเนื่องจากผิดกฎของ Facebook มาดูกันเลยนะครับ เราสามารถแก้ไขได้ไหมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เข้ามาที่แดชบอร์ดมืออาชีพครับ แตะเข้าไป หลังจากนั้นเราก็จะเห็นนะครับตรงที่ profile ของเรา profile มีปัญหาบางอย่าง แตะเข้าไปครับ profile มีปัญหาบางอย่างเราจำกัดการใช้งาน profile ของคุณเพื่อป้องกันนะเพื่อเป็นมาตรฐานนะครับ ความปลอดภัยเนื่องจากกิจกรรมของคุณไม่เป็นไปตาม กฎนะครับกฎคำว่าดูรายละเอียด พอมาถึงหน้านี้นะครับ รายละเอียดต่างๆ ที่เราละเมิดนโยบายชุมชนของ Facebook ผิดกฎของเขานะครับ มันก็จะมีโพสต์แต่ละอย่าง และระบุอย่างชัดเจนเลยนะครับ ว่ามีกี่โพสต์และโพสต์ที่ หนึ่ง มีอะไรบ้างการกลั่นแกล้งและการคุกคามลิขสิทธิ์นะครับลิขสิทธิ์นะครับ เราลบวิดีโอของคุณออกแล้วเห็นไหมครับ เราลบวิดีโอของคุณออกเรียบร้อยแล้ว หมายความว่าวิดีโอที่มันผิดกฎระบบลบออกแล้ว เราสามารถสร้างรายได้ได้ แต่เราจะติดใบเหลืองย้ำเราจะติดใบเหลืองนะครับ ทีนี้มันจะหายไหมนะครับ คือรอจนกว่ามันจะปลดล็อกแต่การสร้างรายได้ของเราก็คือยังปกตินะครับ เราอย่าผิดซ้ำซากอีกถ้าผิดบ่อยๆ มันจะติดเหลืองติดแดงถูกจำกัดการสร้างรายได้แค่นั้นเองนะครับ